มา เราจะมารีวิวขนมที่เราจิกมาจาก การไปประชุมผู้บริหารสัญจรโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญ ที่หนองบัวลำภูวัดศรีสะแก้วครับนี่ครับ <laughs> หลอยมาครับหลอยมาไม่ได้หลอยครับเพราะ พระท่านไม่ฉันเราก็หยิบมาเลยครับนี่ เขาเรียกอะไรครับใบเตยใช่ไหม สาคูหอม อู้หอมใบเตยครับมาแซ่บกันเลย หวานมันกลมกล่อม ไม่หวานมาก พอดีพอดี สุด อูมามิ พอดีครับไม่หวาน ไม่หวานมากเกินไป นี่ ใบเตยสังขยาใช่ไหม สุด เหมาะกับคนที่ไม่ชอบหวาน เดี๋ยว บาย
แดน แซ่บ ยุ